ผมว่าคนไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่อง หรือคนไม่รู้เรื่องพยายามจะแสดงภูมิก็จะบอกว่าโอ้ท่านพุทธทาสนี่เล่นปรัชญาหรือว่าใช้ภาษาเซน นี่แหละคือของจริงๆนะ ความสุข คือความไม่ต้องการความสุขเพราะถ้าใครปรารถนาความสุข ตัณหาจะเกิดทันทีทุกข์จะเข้าแทรกเลยเมื่อไหร่หมดความปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเมื่อนั้นจะได้พบกับความสุขที่เป็นอิสระที่เรียกว่านิพพานังปรมังสุขขัง วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยววันนี้เราลองมาฟัง คำของท่านพุทธทาสที่ท่านเขียนไว้ วันหนึ่งที่ผมเดิน เดินอยู่ในสวนโมกข์ แล้วผมหันไปเห็นข้อความ ก็เลยยืนอ่านแล้วก็ถ่าย เดี๋ยวก่อนที่จะดู คำหนึ่งก็คือ ที่ ที่บอกว่า มันจริงจนน่ากลัว ผมเชื่อว่าคนเนี่ยยังนึกไม่ออกนะ นึกว่ามันเหมือนเป็นคำคำหนึ่งที่อุปมาอุปไมยอะไร เรามีความรู้สึกไหม ว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ จากความรู้สึกของคนทั่วไปในโลกเลยก็รู้สึกว่ากายเนี่ยเป็นของเรา มันจะเจ็บมันจะป่วยเราก็มีความทุกข์ มันจะดีมันจะสุขภาพดีเราก็รู้สึกมีความสุข ถูกไหมมันก็เรื่องง่ายๆเบสิกเบสิกเนี่ยไม่ต้องซับซ้อนอะไร แล้ววันหนึ่งก็ได้ยินว่าอันนี้คือขันธ์ห้านะ มันเกิดอุปาทานในขันธ์มันก็เลยก่อความรู้สึกว่า มันเป็นเราเป็นของเราขึ้นมาเอาละนี่เราก็ได้ฟังกันมา ที่บอกว่าพระโสดาบันเป็นผู้ละความเห็นผิดในความเป็นตัวตนเราได้ยินมาตลอด เราจะไม่มีทางเข้าใจพระโสดาบันได้เลย ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าเรา เรานี่ร่างกายของเรานี่ความรู้สึกของเราเราหิวเราได้กินอร่อยเรามีความสุข เราจะไม่มีวันเข้าใจพระโสดาบัน เราจะอยู่กันคนละมิติกับพระโสดาบัน เราจะเป็นยังไงเหรอ <laughs> เราจะเป็นยังไงถ้าไม่ถ้าถ้าละความเห็นผิดได้เนี่ยเราจะเป็นยังไงเหรอ เอาล่ะทิ้งทิ้งทิ้งไอ้เรานี่ไปก่อนไม่งั้นเอาเราไปเข้าใจไม่เราเนี่ยมันจะเข้าใจไม่ได้เอาเป็นว่า เมื่อขยับเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยตามการเดินทางของอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย แล้วยังสุขยังทุกข์ไหม ยังสุขยังทุกข์ ผู้ที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันเนี่ยเห็นตรงนี้หมดแล้ว เมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้นมีความทุกข์เพราะ เวทนานั้นน่ะมาจาก ให้นึกภาพกระถาง มาจาก หน่อเดียวกัน เมื่อมันโตขึ้นมาแล้วมันออกกิ่งก้านสาขามีใบมีดอกมีผลอะไรเนี่ย ทั้งสุขและทุกข์มันอยู่บนต้นเวทนา ถ้าวันไหนปรารถนาสุข หรือว่าใช้ชีวิตเพื่อให้มีความสุขเมื่อนั้นทุกข์จะอยู่เท่ากันอ๋องั้นต้องวางอุเบกขา ไม่มีใครทำอะไรนะอุเบกขามันเกิดเอง มันเกิดจากการเห็นความจริงมันไม่ใช่มีใครมาทำอุเบกขามาทำตัวให้สงบสงบนิ่งๆน่าเคารพไม่มีนะ มันจากการเห็นความจริง ของการเกิดการดับพอมันปล่อยความยึดถืออุเบกขาก็เกิดทันที จากนั้นพอมันจะยึดถือปุ๊บสุขก็เกิดทุกข์ก็เกิดมันก็เริ่มปล่อย ก็เลยเข้าสู่สภาพค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่การบังคับให้ตัวเองเป็นอุเบกขานั่นก็กลายเป็นตัวตนตัวใหม่ขึ้นมาอีก แต่ทุกข์ของพระโสดาบันเนี่ย ทำไมถึงยังทุกข์ล่ะในเมื่อไม่ไม่มีความรู้สึกเป็นของเราเป็นเราแล้วเนี่ย คือไม่ใช่มีความไม่ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกเป็นของเราหรือเป็นเรา แต่เห็นความจริงว่ากายนี้ใจนี้หรือขันธ์ห้านี้เนี่ย ไม่ใช่ตัวตน มันเป็นสภาพธรรมชาติซึ่งความรู้สึกในความเป็นปุถุชนเนี่ยมันจะขาดสะบั้นในวินาทีที่ข้ามฝั่ง เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน วินาทีนั้นมันจะเกิดการปล่อยเห็นอริยสัจขึ้นมามันจะเกิดการดับที่เรียกว่านิโรธนั้นพระโสดาบันจะเห็นนิโรธคือการดับสนิทไม่มีการปรุงแต่งเลย ก่อนที่ทั้งหมดจะกลับมายึดถือใหม่ ภายใต้อุปาทานขันธ์ จะเห็นว่าพระโสดาบันเนี่ยละความเห็นผิดในความเป็นตัวตนหรือที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิอุปาทานขันธ์ไม่ได้ถูกละ คน แปดพัน ล้านคนในโลกเนี่ยเพราะมีอุปาทานขันธ์ จึงก่อความรู้สึกเป็นตัวตนขึ้นมา เมื่ออุปาทานขันธ์เข้มข้น มันจะดันให้เกิดความรู้สึกเป็นเราเป็นของเราที่ฝังอยู่ตรงนี้ เมื่อเป็นเราเป็นของเราสิ่งหนึ่งที่ตามมาด้วยคือ ความยินดีพอใจกับความยินร้ายยินดีกับยินร้าย ก็จะมีสองสิ่งนี้ตามมาด้วยกัน ทีนี้เมื่อละสักกายทิฏฐิ ในคนทั่วไปมีสองอย่างอุปาทานขันธ์แล้วมันก็ก่ออุปาทานขันธ์เนี่ยมันทำให้เกิด ความรู้สึกเป็นตัวตนขึ้นมาของมันเป็นธรรมชาติก็ว่าเราจิตใจเนี่ยเกิดเกิดดับดับก็ว่าเราความสุขเกิดเกิดดับดับจากเหตุปัจจัยก็ว่าเรามีความสุขใครทำอะไรถูกใจใครชมเชยยินดีสรรเสริญก็นั่งยิ้มพอใจ อันเนี้ยคือความรู้สึกที่เป็นตัวเราของเรา เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามาทำอะไรเนี่ยเราถึงไม่มีทางเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันเลย เนี่ยเราตั้งใจเต็มที่แล้วนะเนี่ย อันนี้เราเอาจริงแล้ว ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผล นะ เข้าใจให้ดีๆมันอาจจะยากในการทำความความเข้าใจแต่การปฏิบัติตามมรรคไม่ต้องทำความเข้าใจ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยท่านไม่ต้องทำความเข้าใจผมแค่จะเล่าให้ฟัง เพราะผมจะโยงไปถึงคำท่านพุทธทาส จากนั้นเมื่อหมดความรู้สึกเป็นเราเนี่ย เอาแล้วตกลงไม่มีบุคคลเราเขา ก็มันมีธรรมชาติไง แล้วยังสุขทุกข์ไหม ในลำดับแรกๆเนี่ยยังมีสุขมีทุกข์อยู่ เพราะทำไมถึงสุขทุกข์ เพราะอุปาทานขันธ์นี่แหละ เอาละทีนี้ที่ผมจะพูดถึงคือในเมื่อพระโสดาบันเนี่ย ละความเห็นผิดในความเป็นตัวตนแปลว่านี่คือธรรมชาติของขันธ์ห้าเท่านั้นเอง ถ้าขยับต่อไปอย่างที่ผมบอกแล้วถ้าถึงความเป็นพระอรหันต์ล่ะ ท่านจะได้ยินบ่อยๆคือคำว่าว่างจากตัวตนถูกไหม ได้ฟังท่านพุทธทาสฟังใครว่างจากตัวตนพระพุทธเจ้าสุญญตาว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนว่างจากตัวตนทั้งนั้นเลยถูกไหม ก็แปลว่านี่คือธรรมชาติธรรมดาเลย ใบไม้ภูเขากิ่งไม้ต้นไม้ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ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 ได้หมดเลย แสดงว่านี่ว่างจากตัวตนใช่ แล้วที่นั่งอยู่นี่ว่างจากตัวตนไหม ใช่ พระอรหันต์ ว่างจากตัวตนถูกไหม ทีนี้พระอรหันต์ว่างจากตัวตนปุถุชนมีตัวตนใช่ไหม มีความรู้สึกเป็นตัวตนใช่ไหม ใช่นะ อันนี้มีตัวตนนะอันนี้ว่างจากตัวตนนะ ถ้าพระอรหันต์ เห็นปุถุชนเนี่ย ท่านจะเห็นว่างจากตัวตนไหม ปุถุชนเนี่ย ว่างจากตัวตนถูกไหม เพราะมันกับไอ้ขันธ์ห้าเดียวกันน่ะ แต่ปุถุชนรู้สึกว่านี่เป็นเราถูกไหม พระอรหันต์เห็นว่าเนี่ยคือแค่สภาพของขันธ์ แต่ที่เขารู้สึกเป็นเราเนี่ยคือความเห็นผิดที่งอกออกมาเฉยๆ ที่เขานั่งทุกข์เศร้านั่งร้องไห้อยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะมีตัวตนเนี่ย มันเป็นความเห็นผิดที่ทำให้เขาอะทุกข์เอง แสดงว่า แปดพัน ล้านในโลกว่างจากตัวตนอยู่แล้วถูกไหม แต่เพราะความเห็นผิดไปก่อความรู้สึกนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วถ้าเจริญมรรคไปเนี่ยความรู้สึกที่จะหายไปเฉยๆถูกไหม เขาก็จะเรียกถูกเรียกว่าพระอรหันต์เหมือนกัน ทุกคนก็จะถูกเรียกว่าพระอรหันต์ เมื่อไอ้ความรู้สึกเห็นผิดเนี่ยมันหายไป แต่มันน่าแปลกที่ทุกคนกอดความเห็นผิดนี้เอาไว้ข้ามภพข้ามชาติไปเรื่อยๆไง โลกนี้มีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลย แต่มีความเห็นผิดที่ก่อขึ้นมาเองที่ถูกเรียกว่าอวิชชา แต่เพราะความเห็นผิดนี่แหละที่ทำให้หน่วยนั้นหน่วยนั้นหน่วยนั้นทุกข์ขึ้นมาเองโดยไร้สาระ คือเมื่อเข้าถึงความจริง ไม่ใช่ว่าปฏิบัติตามมรรคแล้วจะเข้าไปถึง ปัญญาขั้นสูงสุด เป็นธรรมะชั้นลึกนี้ ไม่มีธรรมะชั้นลึก นี่คือสภาพความเป็นจริงธรรมดาธรรมดา อ้าวนั่นแปลว่า คนทั่วไป แปดพัน ล้านคนเนี่ย ติดลบสิบ เมื่อเห็นความจริงปฏิบัติตามมรรคขึ้นมาถึงจุดที่เป็นธรรมชาติธรรมดา ต้นไม้ ก็เราแหละ ก็อยู่ภายใต้อนิจจังอนัตตากันทั้งนั้นนะ เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย มันจะใครเป็นอะไรนะ ใครมันจะดีเด่กว่าใครล่ะ ไอเราก็ไม่ได้ต่างอะไรต้นไม้ใบหญ้าเครื่องคอมอะไรเนี่ย ผมไปกรุงเทพ ผมก็แวะไปเยี่ยมผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่คอยช่วยเหลือสำนักของเรา ผมถือว่าคนเหล่านั้นที่ผมเข้าไปหาเนี่ยหนึ่งก็คือมีบุญคุณต่อพุทธศาสนา สองผมรู้สึกกับคนเหล่านั้นเหมือนกับครอบครัว พวกเขามีความสุขมีความทุกข์มีกิจการมีอะไรเนี่ย ก็ได้แต่ ช่วยให้เขา เข้าใจ ท่านหนึ่งก็บอกว่า ผมเนี่ย มีความปรารถนาที่จะไปได้อยู่คนเดียวจริงๆเลย เพื่อจะ มาใช้ชีวิตที่สงบ หรือว่าถ้ามีโอกาสก็จะได้บวช ผมว่าก็ดีนะ ลืมอะไรไปหรือเปล่า มองดูผมนี่ คนที่เขาฟังธรรมผมเนี่ย เขาพูดเหมือนกันหมดเลย เห็นธรรมขนาดนี้แล้วทำไมอาจารย์ไม่บวช ผมไม่เคยตอบคำถามนี้เลย แต่เอาละ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ผมพูดกับเขานะ แม่ผมอยู่บนวีลแชร์ ไปโรงพยาบาลเองไม่ได้ วันที่เขาเส้นโลหิตในสมองตีบ วันที่ผมพาเขาขึ้นรถแล้วก็วิ่งไปโรงพยาบาลเนี่ย ผมจับมือแม่ แล้วก็บอกว่าแม่ไม่ต้องกลัว จะอยู่ดูแลจนตายจากกัน ไม่ต้องกลัว จะไม่ทิ้งไปไหนทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าผมจะรักษาสัจจะหรืออะไร แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องทำหรือควรจะทำอะไร ถ้าผมบอกว่าวันนี้ผมปรารถนาจะบวช แต่เพราะว่าคุณแม่เป็นอย่างนี้ผมเลยต้องอยู่ดูแล นั่นแปลว่าแม่ผมกำลังขวางทางของผมสิ ผมไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นกับใครเลย ใครจะเป็นอะไรยังไงแบบไหนเนี่ย ผมมีหน้าที่ทำ ผมทำ ไม่ใช่ว่าเพราะใคร เพราะอะไรทั้งสิ้น เขาเดินมาส่งผมที่รถเนี่ย ผมขอบคุณ ผมไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณของอาจารย์ยังไง ผมก็เลยบอกว่า เราได้เจอกันมายาวนานนะ แล้วก็บุญคุณอะไรนั่นน่ะ ไม่ได้มีอะไรหรอกนะ แล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันมาตามปกตินั่นแหละ มือซ้ายเนี่ย กับมือขวาเนี่ย ถ้าในวันที่เราตอกตะปูเนี่ย มือขวาตอกพลาด มันไปแทกปังไปที่มือซ้ายเนี่ย มือซ้ายจะด่ามือขวาไหม แล้วทันทีที่ปังลงไปเนี่ย มือขวาจะทิ้งค้อนทันทีเลย แล้วก็มาจับ แล้วก็บีบถูกไหม มือซ้ายต้องขอบคุณมือขวาไหม มือขวาต้องขอโทษมือซ้ายไหม ทำไม นี่ไม่ใช่ปรัชญา นี่ไม่ใช่วิธีคิด แต่นี่คือความจริง มือขวาไม่ต้องขอโทษมือซ้าย แล้วมือซ้ายก็ไม่ต้องขอบคุณที่มือขวามาช่วยดูแลให้ เพราะ มันคือ สิ่งเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าถึงธรรมชาตินี้โดยสมบูรณ์ สรรพสิ่งจะเป็นสิ่งเดียวกันทั้งหมด คือธรรมชาติทั้งหมด เคยได้ยินคำว่าธรรมะคือธรรมชาติไหม รู้ไหมว่ามันลึกแค่ไหนคำนี้ ดูเหมือนตื้นไม่มีอะไรเลยแต่มันลึกจนไม่มีที่จะหยั่ง เพราะมันว่างจากตัวตนทั้งหมดไง แล้วถ้าเกิดที่ผมปูพื้นมาทั้งหมดบอกว่าคนทั่วไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้มีตัวตนแล้ววันหนึ่งที่เขาเข้าถึงความจริงนี้ซึ่งเป็นความจริงธรรมดาที่ไปงอกไอ้สิ่งความเห็นผิดเนี่ยเอาไว้เฉยๆแล้วต้องเวียนเกิดเวียนตายไปไอ้ของที่งอกขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสแล้วก็ยังงอกมันต่อไปเนี่ยไม่เอามันออกเนี่ย เพราะได้หวงแหนความรู้สึกเป็นตัวตนนี้เอาไว้ทั้งๆที่มันไม่เคยมีอยู่จริงอ่ะ พอถึงวันนั้นพอเห็นความจริงเนี่ย แล้วชีวิตที่เราผ่านมาทั้งหมดที่มีความสุขความทุกข์เรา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 ที่ความรู้สึกเห็นผิดมาตลอดเนี่ยแล้วเมื่อมันละความเห็นผิดลงได้เนี่ย แล้วไอ้ที่อยู่เนี่ยมันจะเราไหม เอาแล้วถ้ามันไม่มีใครแล้วใครจะอยู่เนี่ย มันจริงจนน่ากลัวไง
ความสุขคือความไม่ต้องการความสุข ความดับทุกข์ต้องแลกเอาด้วยการไม่ต้องการความสุข พระนิพพานอยู่เหนือความต้องการสิ่งใดๆ แม้แต่พระนิพพานเอง ความสุขอย่างยิ่งคือความดับเย็นแห่งความต้องการทั้งปวง นิจฉาโตปารินิพุตโต ดังนั้นความสุขแท้จึงมีเมื่อเราไม่ต้องการความสุข นะโว้ย
ผมว่าคนไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่อง หรือคนไม่รู้เรื่องพยายามจะแสดงภูมิก็จะบอกว่าโอ้ท่านพุทธทาสนี่เล่นปรัชญาหรือว่าใช้ภาษาเซน ไม่มีเซนละ ไม่มีปรัชญาละ นี่แหละคือของจริงๆละ ความสุข คือความไม่ต้องการความสุขเพราะถ้าใครปรารถนาความสุข ตัณหาจะเกิดทันทีทุกข์จะเข้าแทรกเลย สุขจะหายเลยเมื่อไหร่หมดความปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเมื่อนั้นจะได้พบกับความสุขที่เป็นอิสระที่เรียกว่านิพพานังปรมังสุขขัง
<laughs> ถ้าอยากไม่มีทุกข์หรือปัญหา จิตก็อย่าเป็นหรือมีตัวตน จิตว่างจากอุปาทานว่าตัวตนของตน ไม่มีอาหังการมะมังการมานานุสัย ก็ไม่มีทางที่จะมีปัญหาจากการกระทำหรือถูกกระทำ อาชาตัง อภูตัง อากตัง อสังขตัง เป็นสิ่งที่ต้องรู้และรู้ยิ่งขึ้นไป เพราะจะถึงที่สุดแห่งทุกข์หรือนิพพาน หรือหมดปัญหาไม่ต้องเป็นไปตามกรรมใดๆ เพราะสิ้นสุดแห่งกรรม
สิ้นสุดแห่งกรรม สมมติเคยทำอะไร แล้วก็วิบากกรรมส่งผล ถ้าพระอรหันต์ มีวิบากกรรมทำให้ขาขาด ทำให้แขนขาดทำให้ตาบอด คนที่จะทุกข์ หรือคนที่จะถูกเรียกว่าวิบากกรรม คนคนนั้นต้องรู้สึกว่านี่เป็นกายของเรา แต่ถ้ากายนี้เป็นขันธ์ที่ว่างจากตัวตน อะไรจะเกิดขึ้นกับมัน เหมือนตอนนี้ ทะเล คลื่นสูงทะเลไม่มีคลื่น ไม่มีผลอะไรเลย อ้าวแล้วอย่างนี้ไม่มีตัวตนไม่แล้วยังมีรู้ไหม มันจะเป็นรู้ที่ไม่มีตัวตน ถูกเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ ผู้รู้กับผู้ถูกรู้เนี่ย มันคือธรรมชาติเดียวกัน เหมือนมือซ้ายกับมือขวา มันจะไปเดือดร้อนอะไรกันอีกอ่ะ มันจะไปเดือดร้อนอะไรกันอีก ฉะนั้นคำว่าวิบากกรรมจึงใช้กับผู้ที่ว่างจากตัวตนไม่ได้ไง เพราะไม่รู้ใครมันจะรับวิบาก มันไม่มีใครรับวิบากไง เมื่อไม่มีใครรับวิบากแล้วใครจะทุกข์ ทุกข์ของทุกคนในโลกเกิดเพราะอะไร เกิดเพราะไปสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมารับเท่านั้นเอง ไปสร้างสิ่งหนึ่งอะขึ้นมาเองแล้วก็เข้ามารับกรรม ซึ่งสิ่งนี้ไม่มีอยู่จริงอะ ทำไมไม่ทิ้งล่ะ ไม่จะต้องอยากเป็นอะไรเนี่ยนะพุทธท่านบอกว่าจิตก็อยากให้มันเป็นอยากให้มันมีตัวตนดิ นี่ยังไม่รู้เลยตัวตนคืออะไรอะ แล้วยังอยากเป็นแค่รู้สึกว่าเป็นนะจิตมันขยับหมดแล้ว เอาทีนี้มันจะเดินเข้าไปตรงจุดนั้นได้ยังไงอะ เริ่มจากสมาธิไง ถ้าไม่สอนให้จิตรู้จักอุเบกขาเนี่ยความสงบสมาธิเนี่ย แล้วขณะที่มันขยับจะรู้ได้ไงว่านี่คือขยับนี่คือหยุด ต้องสอนให้เขารู้เนี่ยไหนขยับไหนหยุด แต่ตอนนี้มันรู้จักแต่การขยับ การขยับมันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของชีวิต มันหยุดมันน้อยมากเกินไปเราก็สอนให้มันหยุด สอนให้มันสงบ ทำงานก็ทำด้วยความสงบ อยู่อะไรก็อยู่ด้วยความสงบ ทำไปทำไปทำ มันก็เริ่มถูกสอนให้อยู่กับสงบ ทีนี้พอมันกระเด้งปุ๊บมันจะวิ่งกลับมาที่สงบ ก็เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศมันก็วิ่งกลับมานี่ พอนั่งเฉยๆหน่อยก็เอาชักเบื่อแล้วก็ต้องไปคุยกันให้สนุกสนาน แล้วมันจะไป แล้วเมื่อไหร่มันจะไปจากโลกนี้ทีอะ
สิ่งที่ซ่อนอยู่ที่หน้าผากหาพบยากเหลือประมาณ เปรียบพระนิพพานเสมือนอยู่ที่หน้าผาก เมื่อไม่เห็นมันก็เป็นเสมือนซ่อนนะจ๊ะ ความมืดสีขาวมันบังอยู่ ฟ้ามันขาวเกินไปจนมองไม่เห็นดาว แม้ดวงอาทิตย์ ความอยากได้มันซ่อนสิ่งที่อยากได้จนหาไม่พบ หาที่ข้างหลังความอยากได้สิจ๊ะ อย่าให้ความมืดสีขาวบังเกินไป ในความว่างแท้ ไม่มีความดับหรือความเกิด
นี่แหละ อานาปานสติมาเนี่ย เราอยู่บนความเกิดกับความดับ เรานั่งสมาธิ มีลมพัดมา กระทบ ความรู้สึก เป็นสุขไหวขึ้นมา อยู่กับลมหายใจอยู่กับสมาธิ แล้วมันก็ดับไปถูกไหม เพราะฉะนั้น เราจะเห็นความเกิดกับความดับ เราเห็นความพอใจเกิด ความพอใจดับ ความไม่พอใจเกิด ความไม่พอใจดับ แต่ท่านพุทธทาสกลับบอกว่า
ในความว่างแท้ ไม่มีความดับหรือความเกิด
ทำไมล่ะ ใครจะเกิด ใครจะดับกันอีกอะ มันมีความเกิด และมีความดับ เพราะ มีคนเข้าไปรู้ความเกิด กับไปรู้ความดับ ถ้ามันไม่มีคนนี้ล่ะ มันจะเป็นสิ่งเดียวกันนะ ใครจะเกิด ใครจะดับกันอีก แล้วใครจะไปดูใครเกิด ใครจะไปดูใครดับ
ไม่มีบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ไม่มีวิราคะหรือราคะ ไม่มีกิเลสหรือโพธิ เราบัญญัติเรียกกันว่านิพพาน เพราะสิ้นสุดแห่งทุกข์ก็พอแล้ว
ไม่มีบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ นะ ไม่มีปัญญา หรืองี่เง่า ไม่มีคนนี้เก่ง หรือกระจอก สมมติว่ามีใครคนหนึ่งปฏิบัติธรรม อีกคนหนึ่งปัญญาเปลืองมาก อีกคนหนึ่งโคตรงี่เง่า ในสายตาของทั้งสำนัก แต่ไม่ว่าใครจะว่าอะไรเนี่ย เขาไม่เคย รู้สึก ว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเป็นทุกข์อะไร เขาไม่เคยมีความรู้ เก่งกาจเหมือนกับที่ได้ยินอาจารย์ เหมือนกับที่เพื่อนๆเขานั่งคุยกันเลยอ่ะ พวกที่เก่งกาจรู้ไปหมด ถมถุยคนนี้เนี่ย แต่คนนี้ กลายเป็น คนที่เข้าถึงธรรม มันไม่มีเก่ง ไม่มีปัญญา ไม่มีโง่ ไม่มีอะไรเลย ในที่นั้นคือว่างหมดไง ไม่มีบริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไอ้คนเก่งนั้นนะตายเป็นตัวตนไปแล้ว เพราะว่ายึดถือปัญญาก็ยังค้างอยู่ แต่ไอ้เนี่ยเหรอ อ้าว ดีนะ อืม <laughs> ตกลงใครถึงทำกันแน่ กับไอ้คนที่รู้ชอดชอดชอดรู้ไปหมด กับไอ้คนหนึ่งทำเท่าไหร่มันก็ไม่ทุกข์ เข้าใจด้วย
ไม่มีวิราคะหรือราคะ ไม่มีกิเลสหรือโพธิ
ไม่มีกิเลสหรือโพธิ ไม่มีผู้หลุดพ้น หรือผู้ที่ยังเต็มไปด้วยอวิชชา ไม่มีมด หรือหมา
ตัวตนเป็นทุกข์แน่ เพราะตัวตนไม่ใช่ของมีอยู่จริง เป็นเพียงความรู้สึกที่หลงไหล โง่เขลาด้วยตัณหาอุปาทาน เป็นทั้ง delusive และ illusive จึงเป็นทุกข์ เพราะ หนึ่ง ให้เกิดความหลงรักอย่างโง่เขลา สอง ให้เกิดภาระหนักกดทับจิตตลอดเวลา สาม ให้เกิดความหวาดผวา กลัวว่าจะหายไป สี่ เพราะบังคับให้เป็นตามที่ต้องการไม่ได้ ห้า ให้เห็นแก่ตัวจนสูญเสียมิตรสหาย หก ให้ถือตัว ยกหูชูหางให้เด่นกว่าคนอยู่ เจ็ด ให้วิตกกังวล อาลัยอาวรณ์ แปด ให้เกิดมานะสำคัญตัวเปรียบเทียบผู้อื่น เก้า ให้อิจฉาริษยาล่วงหน้า
เออ มันมีอันหนึ่งนะ ที่เห็นชัดๆเลยนะ ว่าทำไมคน ความมีตัวตนของทุกคนเนี่ย มันจะก่อพฤติกรรมออกมาอันหนึ่งอ่ะ ผมแนะนำให้เลย เมื่อไหร่ในใจของเราเทียบ คนสองคน แต่เราเห็นว่าคนคนนี้ นิสัยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะขณะนั้นเรามีตัวตน แล้ว ทำไมอ่ะก็เขาไม่ดีแล้วพูดถึงไม่ได้เลยเหรอ มันเห็นแต่ธรรมชาติของคนคนนั้นเป็นอย่างนั้น อ่ะแล้วไม่ทำอะไรเลยเหรอ ทำที่ทำได้ แล้วทำแบบ อิสระด้วย เพราะว่าคนที่ทำตัดสินใจอะไรลงไปไม่ได้เนี่ยเพราะมันโยงใยอยู่ด้วยความรู้สึกผูกพันไง แต่ถ้ามันไม่ได้ความรู้สึกผูกพันถ้าผิดก็ทำผิดก็ออกไป
สิบ ให้หวงและหวงกั้น หึง สิบเอ็ด ให้กลัวตายอยู่เสมอ สิบสอง ไม่มีเวลาพักผ่อนด้วยการสงบจิต สิบสาม มัวเมาส่วนเกินและการสะสม สิบสี่ คิดจะครองโลกอยู่ตลอดเวลา สิบห้า ต้องดีกว่าใครอยู่เสมอยอมใครไม่ได้ สิบหก คึกวิชาอยู่เสมอ
คนทั่วไปฟังไปก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ฟังไปทำไม ก็ ถ้ารู้เรื่องก็คงดื่มด่ำ ไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไร ก็พูดสิ่งที่ไม่รู้เรื่องไว้บ้างนะเพราะทุกวันทุกวันนี้ก็พูดแต่ของที่มันรู้เรื่อง มันก็จะถึงความเป็นอิสระ คนทั้งหมดในโลก จึงวนอยู่ในขันของตัวเองได้แค่นั้น พูดอะไรคิดอะไรก็ได้แค่ตัวเองนี่แหละ ไปไหนไม่ได้หรอก นะ มันโดนพันธนาการเอาไว้ เอาละสำหรับคืนนี้ก็พอแค่นี้